นะครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงเวลาที่เราเข้าประกวดนะครับ
พบกันอีกแล้วนะคะกับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ
เพลงไหลลื่นจะไม่มีการสะดุดไม่มีการหมุนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากทำความเข้าใจ
วันนี้ ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาที่นี่เลยค่ะ ที่วัดรางหมันค่ะมาชมการแข่งขันประกวดร้องเพลงนะคะซึ่งจัดโดยรายการชุมทางดาวทองจากช่องเจ็ดสีนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะและวันนี้มีคณะกรรมการท่านใดมากันบ้างและบรรยากาศในวันนี้จะมีใครมาร่วมงานกันบ้างตามมาชมกันเลยค่ะเย้ นี่นะคะนี่คือ นักร้อง เอ่อที่เอ่อเข้าทำการแข่งขันในวันนี้นะคะนี่นะคะกับผู้เข้าประกวดทุกท่านแล้วก็
ถือว่าวันนี้เป็นวันดีดีๆนะครับเป็น วันมาฆบูชา
ยังมีนะคะนี่ผู้มาร่วมงานกันมากมาย
อาจจะเป็นวันดีของพวกเรานะครับที่ได้ก้าวสู่ข้ามไปเป็นศิลปินนะครับ
นะคุณผู้ชม อ่า นะคะ
ผมกำลังมองอยู่ว่าระหว่างการประกวดผมจะเอาเอาฝั่งซ้ายหรือเอาฝั่งขวาขึ้นมาประกวดดี
นี่ก็ มากันมากมาย อ่าท่านนี้ก็
ผู้ติดตามทำไมแต่งตัวดีขนาดนั้น
กับนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะโดยนายกทศพลหิมพานต์ค่ะแล้วก็ท่านนายอำเภอ
แต่งตัวหล่อๆเดี๋ยวพักชุดนี้ไว้ก่อนเอาชุดนี้ขึ้นมาร้องผมว่าเขาเสียงไม่ธรรมดารุ่นคุณพ่อคุณแม่นั้นนะเสียง
แล้วก็ยังมีท่านนายกโอบะเสียงเหนือนะคะนายกสมาคมศิลปินตลก ประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีทางด้านนี้ค่ะก็พี่ดำรงวงทองค่ะวันนี้มาเป็นกรรมการนะคะพี่ดำรงและก็อาจารย์ดากี้นะคะอาจารย์ดากี้ก็วันนี้ก็มาเป็นกรรมการในการตัดสินในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมี
มองไปข้างหน้าเห็นไหมที่ใส่แมสเนี่ย เคลื่อนเสียงขึ้นมาผมว่าไม่ต่างจากของศรีวรนุช
พี่เจเรเชิญยิ้มค่ะนี่ค่ะนี่นะคะ อ่าก็เป็นกรรมการในวันนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม อ่า แล้ววันนี้ค่ะก็มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันมากมายกับน้องๆนะคะอายุไม่เกินสามสิบห้าปีนะคุณผู้ชม
ใครขโมยหมอนไปแล้ว
นะ
ครับผม
มา ทำการแข่งขันมากมายเลยทีเดียวนะคะในวันนี้นะคะ
สบายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดไม่ต้องเกร็งนะครับเวลาร้องเหมือนให้เราคิดว่าถ้าเราเป็นนักร้องตามตามงานเลี้ยง
เดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ต้องเกร็งนะครับหรือจะฟาดฟาดหางกันไปนะครับ
วันนี้มีน้องจ๊ะจ๋าด้วยนี่นี่หนึ่งในทีมงาน
ฟัง
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะกับน้องจ๊ะจ๋าฝากไปด้วยอย่าลืมเชียร์น้องด้วยนะคะวันนี้อย่าลืมเชียร์น้องด้วยเป็นทีมงานหนูเองค่ะน้องจ๊ะจ๋านะคะนี
สบายๆนะครับ ปล่อยลีลาออกมาได้ตามสบายตามสไตล์เรา ไม่เกรงเลยมา
่ เอาโชว์เสียงหน่อยลูก
พ่อนาคจ๋า
เอ้เป็นเห็นไหม
สีกา ขอสั่งเนน้ำตา
คน
ไหลหลังก่อนจะจากไป
คนอื่นอำไม่เคยกลัวเลย
นี่เดี๋ยวมาชมเต็มๆบนเวทีกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะน้องจ๊ะจ๋าทีมงานหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะวันนี้พามาสมัครด้วย
ที่เลยกับเจ๊ยิ้มนะอำ ไอ้เช้าถึงกับ เอารองเท้าไปทับ
ผู้ที่เข้ารอบ เป็นคนแรกนะครับ หมายเลขสิบเก้าครับนางสาวอภิชยา อิมเกษตรครับผม ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาด้านบนคนหนึ่งครับเจ้าหน้าที่ฮะเจ้าหน้าที่ขึ้นมาข้างบนคนหนึ่งครับเจ้าหน้าที่ขึ้นมาข้างบนเรียงให้นิดหนึ่งครับ เจ้าหน้าที่ครับขึ้นมาข้างบนคนหนึ่งครับ อ่าครับผม ผู้ที่เข้ารอบ คนต่อไปครับ นาย ภูมิพัฒน์ แสงนินครับ อ่าพี่โมเรียกเดี๋ยวเรียงตามนี้เลยอันนี้ก็เท่ากับเบอร์หนึ่งรอบนี้นะครับ ผู้เข้ารอบคนต่อไปครับนางสาวปภาดาพรหมธรรมครับพรธรรมฮะ ผู้เข้ารอบคนต่อไปครับนางสาวนิรดาสมีรักครับ ผู้เข้ารอบคนต่อไป นายวันชัยโพมันครับ ผู้เข้ารอบท่านต่อไปนางสาวมานิตาแสงนินครับ ผู้เข้ารอบต่อไปนายอภิรัตน์เหลี่ยมครุฑครับ ผู้เข้ารอบคนต่อไป นางสาวณัฐนันท์แสงเลิศครับ อ๋อขยับมาเลย กี่ท่านแล้วครับกี่ท่านแล้วครับปนา สองสี่หกแปดอีกสองท่านนะครับ อีกสองท่านนะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับแต่อยากจะบอกว่า ขอบคุณนำใจทุกๆท่านที่มาร่วมกิจกรรมในการประกวดในวันนี้นะทุกท่านคือ บุคคลที่มีความใจรักเป็นลูกทุ่งนะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนนะครับไม่ต้องเสียใจเพราะว่าท่านคือเป็นผู้ที่รักบทเพลงลูกทุ่งนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่คณะกรรมการเอาใบสมัครสู้ต่อกันเดือนหน้าเราเป็นกำลังใจให้นะครับ นักร้องผู้เข้าประกวดท่านต่อไปได้แก่ นางสาวนิรชาสมใจครับ และผู้เข้ารอบท่านสุดท้ายครับ เป็นสุภาพสตรี นะครับ สาวเพชรบุรีครับนางสาวนัสนันอ่วมสะอาดครับผม สิบท่านครับผม อ่ายืนเลยครับ ผู้ที่ไม่เข้ารอบนะครับวันนี้ท่านอาจจะเลือกเพลงยังไม่เข้ากับร้องเสียงของท่านนะครับหรืออาจจะเป็นบทเพลงที่ท่านยังไม่ถนัดนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับจะบอกทุกคนว่าไม่เป็นไรแล้วก็ข้อใบสมัครต่อเนื่องกันได้เลยนะครับข้อไว้ตั้งแต่วันนี้ได้นะครับจะมายื่นวันที่สามสิบเอ็ดตอนแปดโมงเช้าก็ได้หรือว่ามารับใบสมัครวันนี้แล้วจะมายื่นเสาร์อาทิตย์ต่อจากนี้ไปก็ได้นะครับ นี่คือนักร้องผู้เข้าประกวดทั้งหมดนะครับพี่อ้วนทานเสร็จยังเลย ถ้าพี่อ้วนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาต่อเพลงกับนักดนตรีนะฮะให้น้องๆเข้าไปเลยนะครับ อ่ะเชิญเลยครับตามก็หน้าไป เรียกนะฮะเดี๋ยวกันครับเดี๋ยวกันครับอ่ะเดี๋ยวไปเรียกหมายเลขไม่นะ เนี่ยหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองหมายเลขสาม หมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขเก้าและหมายเลขสิบแกะบัตรตรงนี้ออกแล้วติดใหม่ตามที่ผมบอกอ่ะลงครับโอเค ไปลงเลยลูก ง่ายที่สุดอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ต้องบอกว่าน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนนะครับ น่ารักมากแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับไม่เป็นไรนะเราแก้ตัวกันใหม่ในเดือนหน้านะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับมีเวลาไปฝึกปรือไปซ้อมนะครับจะซ้อมกับดนตรีสดหรือร้องกับคาราโอเกะนะฮะ ขอบคุณป้าชอบด้วยนะครับป้าชอบนะฮะคณะกรรมการวัดดังมันนะครับมาเป็นกำลังใจนะให้กำลังใจกับน้องๆผู้เข้าประกวดนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ และนี่คือภาพบรรยากาศในงานวันนี้กับการแข่งขันประกวดร้องเพลงนะคะ ซึ่งจัดโดยรายการชุมทางดาวทองค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นที่หนักอกหนักใจ ไม่ว่าจะเป็นคนชมและก็ทางคณะกรรมการเป็นอย่างมาก เพราะว่า ผู้แข่งเนี่ย สูสีกันมากๆเลยผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่านเรียกว่าสูสีกันมากๆเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะอ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ